เออ เสร็จแล้วสินะ เข้ามาไม่ได้แล้วสิ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ จะเอ๋ นี่เนี่ย เออ แม่ มาเป็นบอยแบนด์เลย ชิบหาย ไม่ใช่นี่ โอเค รอดไป อืม มันเป็นไรวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ฝากไว้ก่อน เออรอสักที ไปนั่งดีกว่า เฮ้ย เปิดไฟฉายดูสักที เอ้า ไฟฉายไม่ติดอีก เฮ้ย เสียงอะไร ไอเด็กป่วน นะ หัวเราะ หัวเราะหาพ่อง หืม เสียงอะไรอีกอะ เฮ้ย กูจะฆ่ามึงตอนนี้แหละ อ่า มึงตาย มึงตาย อ่า กูมาแล้วพระเอก อ่า เช็ดหมด อ่า อ่า อ่ะ ปวดหัวก็มึงจริงๆเลย สวัสดีครับ ก็นี่คือคลิปหลักนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย